อ่ะ
ไปรับทีสองเองดูเดี๋ยวรับทีสอง ไปเดี๋ยวกูจะตัดอันนี้ให้ เพราะจังเลยไม่ร้องก็ได้นะ เขาทำมาแล้วเป็นปีเขายังไม่ ไม่ทำท่าจะหล่นแล้วเว้ย
ดังดังจะ เอา
เอาไปก็เหี่ยว
เอางอ
ไหน
นี่
เล็ก
โอ้ยเคยรับแล้วเคยรับเคยรับ อ่ะ
ไปรับทีสองเองดูเดี๋ยวรับทีสอง ไปเดี๋ยวกูจะตัดอันนี้ให้ เอา มาแค่หมวกรับปะโถนี่มันลูกมันหรือหลานมันเนี่ย
มีทุเรียนอะไร
พวงมณี นี่
แล้วมึงจะห้าทำไมอ่ะ
หิวยังไงหิวนกกระยางเลย
อยู่ทุเรียนมีแปดลูกอ่ะใครหยิบได้อ่ะ
คิดดูเอาแล้วกัน
แต่หล่น
บอกแล้วนะกูเลย
สองพวง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่